กลับออกมาแล้วทุกคนบูลกูลเราจะกลับบ้านแล้ว เช่ารถสองชั่วโมง ออกมาแล้ว คนเยอะมาก นี่บูรกูลหนึ่งนะ ดูบ้านเรือน เขาปลูกผัก คุณ ระวัง ยาย ที่วงเวียนก็ วงเวียน กลับบ้านแล้วจ้า สองชั่วโมงเช่ารถสองชั่วโมง โอ้ย ดูเขา อู้ เนี่ยเขาเดินไปอะเนี่ย เขาเดิน เดินกลับเดินไปฝรั่งเก่งมาก คนกำลังไป ระวังมอไซค์ เอง ดูภูเขาริมทาง ญี่ปุ่นไงงอกเลยนะทุกคน ถ่ายเก็บโอ้ยดูเขา เขาเขา ภูเขาสวยงามมากเลย แต่ทาง ทางนี่สุดยอดเลยทุกคนโอ้ย โอ้โห นี่เป็นหลุม เป็นหลุมจะบอก ขากล้องก็ไม่ดี วิวสวยมาก หลุมหลุม เนี่ยทุกคน แพ นั่งเรือ เรือหางยาว แพนี่แหละ น้ำมันในนี่เนาะ น้ำมันแห้ง แต่แล้วคนลงไปเดิน ลงไปเล่นน้ำ เด็กน้อย โอ้ก็ว่ายน้ำ เออ ดูสิ แถวนี้น่าเที่ยวนะ ร้านที่ วิวก็สวย สะพานแม่น้ำซอง เอาตอนเรามากับรถที่นั่นเราก็มาทางนี้ไม่ใช่เหรอ ไปไหน เข้าในเมืองเลย ร้านน้ำเย็น เวียงจันทร์ เลาะวังเวียงจ้าดูเลย โอ้โห พาเลาะวังเวียง ตรงนี้ก็มีร้านขายด้วยนะ ร้านขายของชำด้วย อืม ซื้อ ซื้อน้ำส้ม ร้อนขนาดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนร้อน เนี่ยนั่งรถคันนี้ เนี่ยต้องไปส่งรถเขาอีกนะเนี่ยทุกคน ลูกชายขึ้นไปหาเพื่อน เพื่อนมาจากกรุงเทพมาพักอยู่โรงแรมเนี่ย สุดร้อนเลย ร้อนมาก แวะซื้อน้ำ มะละกอ เพื่อนลูกชายเขาพักอยู่โรงแรมนี้ ตอนนี้ลูกชายขึ้นไปหาเพื่อนจ้า เราก็รอ สุดร้อนเลยเนี่ย จะทันรถไฟไหมเนี่ย โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย